สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่งสุขุมวิท 85 นะครับ ก็ตามสัญญานะครับกับเจ้า Daiwa BGRR นะครับตัวสีแดงแรงฤทธิ์ของเรานะครับในที่สุดผมก็ตามมันเข้ามาให้อีกรอบได้แล้วนะครับ ก็เบอร์ยอดฮิตนะครับสำหรับสาย jigging นะครับแล้วก็งาน cast ชายฝั่งนะครับกับเบอร์ 3,000 นะครับใส่ knob แต่งสี knob กลมมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เบอร์ 6,000 นะครับสำหรับ ตีป๊อป cast เหยื่อขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ลงงานหน้าดินนะครับ แล้วก็เบอร์ 8,000 นะครับสำหรับตีป๊อปแบบป๊อปใหญ่ๆเลยนะครับ jig ใหญ่ๆ jig ตั้งแบบ150 200 250 กรัมอย่างนี้นะครับใส่คันนัก PE 4-8 อะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าคนตกปลาบึก นะครับจัดเบอร์ 8,000 ได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับกับ BG นะครับ RR ตัวปีล่าสุดนะครับ แขนเป็นระบบเกลียวนะครับกลึงทั้งชิ้นนะครับเป็นอลูมิเนียมครับกลึงทั้งชิ้นแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับแล้วก็เป็น knob แต่ง นะครับ knob กลมแต่งเรียบร้อยอลูมิเนียม body ครับแข็งแรงทนทานกันน้ำเค็มแน่นอนนะครับแต่ที่สุดยอดกว่านั้นนะครับมันมาพร้อมกับระบบ Magsealed นะครับนี่เห็นไหม ระบบ Magsealed นะครับส่วนมากจะอยู่ในรอกหลักสัก 8-9 พันหมื่นนะครับแต่เดี๋ยวนี้ทาง Daiwa ก็เอามาใส่รอกราคาแบบ ไม่สูงมากนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้ใช้งานแบบเต็มที่นี่ครับระบบ Magsealed นะครับจะอยู่ตรงนี้ ผมจะอธิบายยังไงดีระบบ Magsealed ถ้าอธิบายง่ายๆก็คือระบบกันน้ำเค็มนะครับระบบกันน้ำเข้าภายในห้องเครื่องแบบ 100% นะครับ มันจะเป็นน้ำมันนะครับมันจะเป็นน้ำมัน ผมอธิบายไปอาจจะงงนะครับมันจะเป็นน้ำมันที่โดนแม่เหล็กนะครับมันจะขึ้นมาซีลรอบๆไม่สามารถน้ำมันจะไม่สามารถผ่านเข้าไปข้างในได้เลย 100% นะครับซึ่งตัวนี้เป็นเอกสิทธิ์ของทางบริษัท Daiwa เขานะครับระบบ Magsealed ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาคลิปของญี่ปุ่นเจอแล้วผมจะเอามาให้ดูนะครับมันเป็นการทำงานของระบบ Magsealed รับรองครับมันเป็นนวัตกรรมแบบว่าสุดยอดเลย บางคนที่ยังติดภาพพวกรอกรุ่นแบบ10 ปีที่แล้วอยู่นะครับอาจจะต้องลืมไปได้เลยนะครับถ้าเจอพวกรอกรุ่นใหม่ๆอย่างพวกนี้นะครับ ไม่ใช่รอกรุ่นเก่าไม่ดีนะครับแต่รอกรุ่นใหม่มันก็พัฒนาไปไกลแล้วนะครับถ้าซื้อใช้งานก็แนะนำให้ซื้อรอกรุ่นใหม่แต่ถ้าคนที่เขาซื้อสะสมก็อาจจะซื้อรอกรุ่นเก่านะครับ ก็ให้ดูความสวยนะครับเบอร์ 3,000 เนี่ยถ้าใครที่จะเอามาใส่กับคัน jig G-Max PE สัก13หรือ24สีแดงนะครับผมบอกได้เลยว่าสวยมากจริงๆนะครับสวยมากจริงๆนะครับตัวนี้ นะ มาอ่านสเปคให้ฟังนะครับ นี่ครับสเปคเขานะครับ BGRR เบอร์ 3000 นะครับ body เป็นตัว LT นะครับ นะแล้วก็เป็น XH นะครับ gear ratio นะครับก็คือรอบเร็วนะครับอยู่ที่ 6.2 นะครับน้ำหนักตัวรอกอยู่280กรัมและพลังเบรกอยู่ที่10กิโล นะครับฉะนั้นหายห่วงแน่นอนนะครับจุสาย PE2 ได้230เมตร นะครับฉะนั้นผมบอกได้เลยนะครับว่า ความจริงอ่ะเบอร์ 3,000 นะครับพี่ก็สามารถเอาไปลุยแบบหลักแก๊สได้แล้วนะครับใส่กับคันสัก PE 13 หรือ 24 นะครับสนุกสนุกเลยนะครับบอกไว้ก่อนตัวนี้ นะครับมันมากแล้วก็พวกแข่งสวายนะครับใช้ได้นะครับสายแข่งสวายอยากได้รอกแบบว่าไม่ซ้ำใครนะครับจัดได้เลยนะครับดีไซน์ก็ วัยรุ่นหน่อยนะครับ แนวแบบรุ่นใหม่นะครับเบอร์ 6,000 มา นี่ครับสเปคเบอร์ 6,000 นะครับใครที่อยากได้รอกแบบสีเจ็บๆนะครับ gear ratio อยู่ที่ 5.7 นะครับก็ถือว่าเร็วนะครับสำหรับรอกที่ตัวใหญ่ประมาณนี้นะครับน้ำหนักรอกอยู่390กรัมพลังเบรก12กิโลนะครับแล้วก็ลูกปืน5+1 ตลับ นะครับมาพร้อมกับระบบ MagSeal กันน้ำ 100% นะครับ มาพี่เบิ้มของเรานะครับนี่สายหน้าดินนะครับแล้วก็ สายตกปลาบึกนะครับ BGRR LT 8000 นะครับอลูมิเนียม body นะ gear ratio อยู่ที่ 4.9 นะครับน้ำหนัก615กรัม แล้วก็ max drag อยู่ที่15กิโลนะครับ ลูกปืนอยู่6ตลับระบบ MagSeal เหมือนกัน คือบางคนจะมาคิดว่าโอ้พี่น้ำหนักมันอยู่ตั้ง600กว่ากรัมเนี่ยมันล่อไปจะครึ่งโลแล้วนะแต่รอกมันตัวใหญ่นะเราอย่าลืมนะครับรอกมันตัวใหญ่ ฉะนั้นมันก็ ใหญ่หนักตามตัวมันนะครับหนักตามตัวมัน ถ้าถามผมว่าเฮ้ยมันหนักหรือเปล่านะครับผมบอกได้เลยว่า มันเบากว่า SX เยอะครับมันเบากว่า SX 5,000 เยอะนะ บางคนจะนึกภาพไม่ออกว่าพี่600กรัมมันหนักแค่ไหนนะครับถ้าใครเคยตกปลาเคยใช้พวกรอก BG นะครับ BG ตัวเก่านะ BG ดำทองเงี้ยครับ SX นะครับ Banex SX ผมบอกได้เลยว่าเบากว่ากันเยอะนะครับแล้วก็ความลื่น หายห่วงครับความลื่นความเนียนเบรกเนียนหายห่วงแน่นอน 100% แล้วก็ข้อสำคัญคือระบบ MagSeal ตรงนี้ครับ นี่แหละข้อสำคัญเลยของตัวนี้เลยนะครับอ้าวราคานะครับเบอร์ 3,000 3,990 บาทนะครับ 3,990 บาท นะครับเบอร์ 6,000 4,390 บาทนะครับแล้วก็พี่เบิ้มของเรานะครับตัวนี้ขายดีนะเห็นมันอย่างนี้นะครับ 4,990 บาทนะครับ บอกนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับสำหรับเจ้า BGRR นะครับมันเป็นรอกสไตล์ jigging นะครับเขาออกแบบมาว่ามันเป็นรอกสไตล์ jigging หรืองานเหยื่อปลอมขนาดมันจะ slim นะครับมันจะ slim กว่า อ๋อพอดีผมมี BG Maxil อยู่พอดีนะครับนี่ BG Maxil 6 เบอร์ 5,000 นะครับ BG Maxil เบอร์ 5,000 ก็จะเท่ากับ BGRR เบอร์ 8,000 นะครับฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับพี่ครับรอกมันจะตัวใหญ่ ไหมเบอร์ 8,000 นะครับคือมันอยู่ที่รูปทรงและก็รุ่นนะครับคือรุ่นนี้เขาออกแบบมานะครับทรงมันสลิมเอาไว้ใช้งานเหยื่อปลอมทะเลใหญ่ๆ นะครับ ขนาดมันก็จะเท่ากับ BG สีดำนะครับหรือ BG Maxil เบอร์ 5,000 แค่นั้นเองนะครับแต่ว่าเรื่องความเนียนความอึดความถึกเนี่ยหายห่วงนะครับใช้อย่างเดียวนะครับเต็มที่ไปเลยนะครับซื้อของกับทางร้านหทัยมีประกันจากบริษัทนะครับจากบริษัทไดว่าเซโกะแน่นอนนะครับของแท้ 100% นะครับ ไม่รู้จะมาขายของหิ้วทำไมนะครับถั่วกันแค่ 200-300 นะครับแต่เวลาเสียเนี่ยมันมีปัญหาใหญ่เลยนะครับมันตามอะไหล่ให้ไม่ได้นะครับมันไม่มีประโยชน์แล้วครับถั่วกันแค่ 200-300 บาท นะครับ โอเคงั้นผมลาไปก่อนนะครับอ้อลืมเลย ช่วงนี้หน้าร้านเปิดจันทร์พุธศุกร์นะครับเนื่องจากว่ายังมีโควิดอยู่และแถวนี้ก็ติดค่อนข้างจะเยอะนะครับก็จะเปิดแค่จันทร์พุธศุกร์นะครับเปิดจนถึงประมาณ 5:30 นนะครับ 5 โมง 5:30 นประมาณนี้นะครับ นะก็ใครจะมาหน้าร้านก็มาเร็วหน่อยจันทร์พุธศุกร์เสาร์ เปิดเสาร์ด้วยนะครับอาทิตย์หยุดนะครับ นะโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ